อนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ
วันนี้ได้มีโอกาสได้มากราบมาไหว้สักการะ พระเดชพระคุณหลวงปู่โกย ชุตินทโรวัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อหรือพระเดชพระคุณหลวงปู่ ท่านเป็นที่เคารพนับถือของชาวชัยนาท แล้วก็เป็นเกจิเถราจารย์ ที่ มีชื่อเสียงของประเทศท่านหนึ่ง แม้แต่หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีก็ยังให้ ความเคารพและก็ยำเกรงพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างดี วันนี้ได้มีโอกาสมาที่นี่ขอ ฝากบุญ นะครับ ที่อาตมาได้ มาไหว้มาสักการะพระเดชพระคุณหลวงปู่ ในวันนี้ ขอบุญบารมีของหลวงปู่ได้ประสิทธิ์ประสาทพร ประสิทธิ์ประสาทความสำเร็จประสิทธิ์ประสาทความแคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็ประสิทธิ์ประสาทสัพพะสิริมงคลให้กับ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้ชมคลิปนี้ขอบุญบารมีของหลวงปู่ จงปกปักรักษาคุ้มครองพิบาลให้พวกเราทั้งหลาย จงประสบแต่ความดีงาม นะคติหลวงพ่อที่ว่าอย่าเจ็บอย่าจน นะ เป็น วาทะหรือเป็นคำที่พระเดชคุณหลวงพ่อได้ฝากให้กับลูกศิษย์ทุกท่านทุกคน ว่า ให้ ลูกศิษย์ อย่าเจ็บแล้วก็อย่าจนแล้วก็สมปรารถนา ขอเจริญพรนะ สมเด็จสนิทนะครับ บอกว่านึกถึงตอนไปยิงนกมาเข้าตานกพอดี
เราถือว่าเป็นกรรมพ้นไปเป็นพันๆหมื่นๆก็ไม่เป็นไร
อยู่เย็นเป็นสุข
สาธุเจ้าครับนะครับ
ครับตอนนี้ไม่มีอะไรไม่เอาอะไรแล้วครับ
ไม่มีแล้วนะครับ
ขอให้โชคดีอยู่เย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภอายุวันโนสุขังพลัง ขอความสวัสดีนะ
สาธุ
โอ้เจ้าคุณนี่ก็ ดีอยู่แล้ว โมทนาสา
ตอนนี้อยู่ที่วัดพยัคฆารามนะหรือว่าวัดเสืออำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี นะได้มา ถวายนะสักการะ แล้วก็ มาเยี่ยมนะพระเดชคุณหลวงปู่พระวสันต์นะครับซึ่ง อาตมาก็ ผมเองก็มาที่นี่หลายครั้งเพราะว่าก่อนหน้านู้นหลวงพ่อจะจัด นะพิธีบรรพชาสามเณรภาคร้อนทุกๆปีเมื่อ10 ปีที่แล้วอาตมาก็ได้มาช่วยหลวงพ่ออบรมสามเณรภาคร้อนทุกปีวันนี้ได้มีโอกาสนะก็ขอบุญบารมีของหลวงพ่อพระครูโสพลสิทธิการหลวงพ่อวสันต์ นะได้แผ่ไปยังญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเพราะว่าหลวงพ่อเป็นรัตตัญญูนะภิกษุนะแล้วก็เป็นพระที่ มีปฏิปทาน่าเลื่อมใสนะขอบุญบารมีของหลวงพ่อนะจงปกปักรักษาให้ท่านทั้งหลาย ที่ได้ชมคลิปนี้นะจงประสบแต่ความดีงาม นะแล้วก็โชคดีมีชัยนะ ตามคำพรของหลวงพ่อ นะได้บุญและบารมีของหลวงพ่อขอเจริญพร จงสำเร็จจงทุกประการ วาระนี้ได้มาถึงเรือนหรือว่ากุฏิหลวงพ่อเนียม วัดน้อยจังหวัดสุพรรณบุรี ที่เห็นข้างหลังนี้ก็เป็นภาพของหลวงพ่อเนียมหลวงพ่อเนียมเนี่ยหลวง ปู่จะ รักแมว แล้วก็รักหมาหรือสุนัขแล้วก็ไก่ต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยสัตว์ต่างๆที่เห็นในภาพนี้ ตามประวัติหลวงพ่อท่านรักมาก แล้วก็ท่านมีเมตตาต่อสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้เพราะนั้นก็จะมีสัตว์ได้อยู่ใกล้ๆหลวงพ่อ ในอดีตหลวงพ่อก็เป็น ครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อพระราชพรหมยานเถระหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่อยู่ข้างหน้าทางนู้น นะหลวงพ่อก็มาเรียนกรรมฐานที่นี่นะจนได้สำเร็จนะวิชานะกรรมฐานจากหลวงพ่อเนียมเพราะนั้นถือว่าเป็นพระมหาเถระที่ ทรงคุณค่าอีกรูปหนึ่งขอบุญญาบารมีนะที่อาตมาได้มากราบที่ผมได้กราบเนี่ยนะจงส่งผลให้นะท่านทั้งหลายที่ได้ชมคลิปนี้ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญนะที่ได้มากราบพระเถราจารย์ ผู้ที่มี คนเคารพนับถือเป็นจำนวนมากแล้วก็เป็นพระเถราจารย์ของพระเถระหลายๆรูป แล้วก็ประสบความสำเร็จนะ กับพระที่มาเรียนนะเป็นจำนวนมากขอทั้งหลายได้อนุโมทนาสาธุ วัดคลองมะดันนะซึ่งเป็นวัดของหลวงพ่อโหน่ง นะวันนี้ได้ นะ เจริญรอย ตามนะทาง ของหลวงพ่อปาน นะหลวงพ่อปานท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อสุน และหลวงพ่อสุนก็แนะนำให้หลวงพ่อปานนะมาเรียนพระกรรมฐานกับหลวงพ่อเนียมวัดน้อย นะก่อนที่หลวงพ่อปานจะมาวัดน้อยนะหลวงพ่อโหน่ง วัดอัมพวันนี่ก็ไป ศึกษาพระกรรมฐานกับหลวงพ่อเนียมที่วัดน้อยมาก่อน เพราะฉะนั้นทั้งหลวงพ่อปานและก็หลวงพ่อโหน่งเนี่ยถือว่าเป็นศิษย์ นะของหลวงพ่อเนียมทั้งคู่แต่ว่าหลวงพ่อโหน่งเนี่ยเป็นศิษย์รุ่นพี่เพราะฉะนั้นในวาระนี้ก็ขอ นะความดีงามบุญญาบารมีของหลวงพ่อโหน่งนะครับนะจงประสิทธิ์ประสาท พรประสิทธิ์ประสาทความสำเร็จประสิทธิ์ประสาทความแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็ประสิทธิ์ประสาทความเป็นสภาพสิริมงคลให้แก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้ดูคลิปนี้เป็นเสมือนว่าท่านทั้งหลายได้มากราบพร้อมกับอาตมาเจริญพร